สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 17 มกรานะครับ เมื่อวานราคามีการปิดลบต่อเนื่องจาก วันก่อนหน้านะครับ แต่ว่าภาพรวมในระยะสั้นเนี่ยก็ยังไม่มีการเบรกกรอบพักตัวที่เป็นกรอบสามเหลี่ยมอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ในระยะสั้นยังมีแนวรับร่วมที่เป็นแนวรับที่ 36,800 ถึง 35,800 เนี่ยคอยพยุงราคาไว้อยู่นะครับ เพราะงั้นก็ยังมีโอกาสที่ช่วงนี้ในระยะสั้นเนี่ยราคาจะยังคง sideway ออกข้างอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมีการ breakout ทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะฮะในกรณีเบรกไปด้านบนนะครับก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบบริเวณ high เดิมก่อนแถวๆ 41,000 นะครับโดยประมาณนะ ก็เอาให้ชัวร์ก็คือประมาณ 42,000 นะครับถ้ายืนเหนือ 42,000 ไปได้นะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อตามเป้าระยะกลางถึงระยะยาวก็คือที่ 47,800 ถึง 54,900 แล้วก็ระยะยาวคือ 73,000 ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าในกรณีที่ราคามันมีการ breakout ลงด้านล่างนะครับก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวรับ นะฮะอีกโซนหนึ่งก็คือโซนสุดท้ายนะครับสำหรับภาพรวมการพักตัวในระยะสั้นนะที่ 30,800 ถึง 30,000 นะครับผมมองว่าไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับเพราะถ้าหลุดไปเนี่ยมันจะ เป็นการทำลายแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นนะครับแล้วก็จะเริ่มเป็นการปรับฐานในระยะกลางถึงระยะยาวซึ่งก็จะมีโอกาสลงไปได้ลึกกว่านั้นนะครับซึ่งต้องไปหาการฟอร์มตัวอีกทีหนึ่งว่าจะลงไปถึงไหนเนาะ ภาพรวมตอนนี้ก็คือยัง คือมันเป็นการพักตัวในกรอบในรอบการปรับตัวขึ้นมานะครับแม้จะในกรอบ ภาพรวมระยะสั้นก็ตามนะครับก็คือมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยยก high ยก low ขึ้นมานะฮะ ยก high ยก low ขึ้นมานะฮะ แล้วก็มาพักตัวอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็การฟอร์มตัวในกรอบสามเหลี่ยมก็คงต้องรอให้มัน breakout ทิศทางไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่ เมื่อวานเนี่ยมันปิดลบ ลงมาอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะดูไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับเพราะว่า ขึ้นไปด้านบนเนี่ยมีการ reject มา2รอบแล้วนะฮะ reject มา2รอบแล้วก็เมื่อวานปิดลบนะครับทีนี้ภายในวันนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปปิดลบได้อีกนะครับถ้ากรณีมันปิดลบลงไปแปลว่ามันจะ breakout ในส่วนของกรอบสามเหลี่ยมเนาะ ก็มีโอกาสที่จะลงไปถึง 30,000 แต่ว่าอาจจะมีจุดแนวรับวิทยาที่มีการ rebound กลับขึ้นไปในช่วงคราวที่แล้วเนี่ยอยู่แถวๆนะเฉลี่ยแถวๆ 34,000 นะครับก็อาจจะ ลงไปทดสอบเป็น เนี่ยอาจจะลงมาแถวๆนี้นะฮะ นี่มัน rebound ไปคราวก่อนมัน rebound ช่วงแถวๆนี้นะฮะก็ยก low ขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ยัง sideway อยู่ในกรอบอยู่ก็ แต่ผมมองว่าถ้ามันเบรกไปเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะไหลลงมาถึง 30,000 ได้เลยนะก็มาทดสอบบริเวณโซนแนวรับตรงนี้นะครับอาจจะทำการฟอร์มตัวปรับฐานกันอีกรอบนึงนะฮะ คือถ้าลงมา 30,000 เนี่ยมันจะเสีย potential ในระยะสั้นไปแล้วแต่ว่ายังไม่เสียทรงนะฮะแต่การจะกลับตัวขึ้นไปมันต้องมีการพักตัวเพื่อสะสมแรงไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะงั้นเนี่ยก็เลยมองว่า ถ้าหลุดมาถึง 30,000 ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่ควรจะหลุด 30,000 ไปเพราะถ้าหลุด 30,000 ไปก็คือไม่เหนื่อยแล้วแต่ว่า ไปพักในระยะกลางถึงระยะยาวแทนนะครับประมาณนี้ ก็รอดูครับวันนี้ก็น่าจะมีโอกาส sideway อยู่ในกรอบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะครับคนที่เล่นสั้นหรือ กะเก็งกำไรแถวๆในกรอบเนี่ยก็อาจจะต้องระวังความผันผวนระยะสั้นนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมีโอกาส breakout ได้ทั้งสองทิศทางนะครับ แล้วก็ผมมองว่า ถ้าจะ ค่อยๆทยอยสะสมแถวนี้ไปก็ได้นะแล้วก็ถ้ามันหลุด breakout กรอบสามเหลี่ยมก็ cut loss ออกไปนะครับ จะได้คุมความเสี่ยงหน่อยแล้วก็มารอแถวๆ 30,000 แทนนะฮะ ประมาณนี้เนาะก็ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ ผมลืมดูภาพรวมระยะยาวนะ แท่ง week เนี่ยถ้าปิดอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวยนะ เนี่ย แท่ง week นะครับถ้าปิดแบบนี้นะฮะไม่ค่อยสวยมันจะทำให้โอกาส week ถัดไปเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงนะเพราะงั้นเนี่ย วันนี้ถ้าเกิดมัน sideway ในกรอบสามเหลี่ยมทั้งวันแล้วก็จบ week ไปแบบนี้นะฮะ week หน้าต้องระวังด้วยนะครับก็อาจจะเริ่มมีการปรับตัวลงมาต่อได้อีกนะครับผมประมาณนี้แต่ถ้า week หน้านะครับมีการขยับขึ้นมาปิดบวก นะฮะ ขยับขึ้นมาปิดบวก จนจบสัปดาห์ได้เนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์ bearish signal ตรงนี้ออกไปนะครับแต่ถ้ามันเป็นการปิดลบนะครับ ลงมาใน week หน้านะครับก็จะเริ่มบ่งบอกถึงสัญญาณที่เริ่มจะมีการ correction ลงมาในระยะกลางถึงระยะยาวนะครับประมาณนี้ก็นี้เป็นภาพรวม Bitcoin ประจำ วันนี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.